สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินกันเช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนะจ๊ะ โอเค ก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ไอ ดี ให้เรียบร้อยก่อนจ้า งั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลากัน กดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ไอ ดี ได้เลยจ้า โอเค ไอ ดี แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนก็สามารถเอา ไอ ดี ไปเดินได้ เดี๋ยวแอดมินกด โอเคก่อน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดกันนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงรอให้มันเต็มก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วว้าวบ้านของเราก็อยู่ไกลมากๆ แอดมินขออนุญาตบินไปดีกว่า ก่อนจะไปเราต้องขึ้นให้สูงๆก่อน คืนนี้นิดนึงนะจ๊ะ โอเค อีกนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกันเลยค่ะทุกคน ว้าว เราค่อยๆบินค่อยๆไปนะจ๊ะทุกคนว่าเดี๋ยวมันก็ถึงเหมือนกันนี่แหละ โอเค ไปแล้วจ้า ไปแล้วนะคะ โอ้โห ไปแล้วค่ะ บินไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน โอ้ยใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดนึง อดใจนิดนึง โอ้ยแต่ละแอดมินบินผิด โอเคทุกคนถึงแล้วนี่ไง บ้านนี้ไง บ้านสีเหลืองอ่ะ โอ้โห สวยงามที่สุดเลย ว้าว บ้านของเรามีทั้งหมดสองชั้นนะจ๊ะทุกคน ว้าว นี่ไงถึงแล้ว โอ้โห สวยจริงๆ เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนค่ะ โอเค ลงแล้วค่ะทุกคน นี่ไง ว้าว โอเค เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูข้างในก่อน ว้าวทุกคน หน้าบ้านของเราก็มีจักรยานหนึ่งคันนะคะ ส่วนหน้าบ้านของเราก็มีสระว่ายน้ำด้วย น่ารักมากๆเลย โอ้โห ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันนะจ๊ะ เป็นแบบเข้ามา นั่งเล่นหน้าบ้านของเราอะไรประมาณนี้แหละ โอเค ว้าวน่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวแอดมินพาไปดูชั้นล่างก่อน ว้าวเข้ามาชั้นล่างของเราก็เจอโต๊ะรับแขกนะจ๊ะทุกคนทุกคนก็สามารถนั่งได้จ้า โต๊ะรับแขกของเราโอ้โหน่ารักมากๆเลยบ้านหลังนี้แอดมินชอบก็มีทีวีให้ดูด้วยนะจ๊ะตรงนี้คืออะไรอ่ะ ที่นั่งเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวแอดมินขอนั่งแป๊บนึงมันนั่งได้ไหม โอเคนั่งไม่ได้จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินขอไปดูฝั่งนู้นก่อนว้าวหลังบ้านของเราน่ารักมากๆเลยดูสิ โอ้โหหลังบ้านของเราเป็นห้องครัวนะคะทุกคน ห้องครัวของเราก็มีที่ทำกับข้าวแล้วก็ล้างจานอันนี้เป็นตู้เย็นของเรานะคะทุกคนตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันโอเค นั่งทานข้าวอะไรประมาณนี้แหละเวลาเราทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งทานข้าวกันไงจ๊ะ โอเคเดี๋ยวอันนี้จะพาทุกคนไปดูที่อื่นดีกว่า โอเคอันนี้เป็นอะไรอันนี้ขอดูห้องน้ำแน่ๆเลย ใช่เป็นห้องน้ำนะคะทุกคนโอ้ มีที่ฉี่ด้วยนะทุกคนตรงนี้เราก็นั่งขี้นะคะทุกคนนั่งขี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปอาบน้ำ น่ารักมากๆเลยโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกดีกว่า เราไปดูห้องนอนดีกว่าว้าว ถึงแล้วห้องนอนของเราแอดมินขอนอนนิดนึงก่อนโอ้โหทุกคนนี่ก็มีเตียงนอนด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นเตียงนอนของเราน่ารักมากๆตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันค่ะมีขอนั่งนิดนึงค่ะโอ้โห สวยงามจริงๆโอเคพอแล้วโอเคหลังบ้านของเราก็มีประมาณนี้ห้องน้ำอีแต่ละยังไม่ได้ดูฝั่งนี้เลยอ๋อตรงนี้ก็สามารถนั่งทำงานได้นะจ๊ะทุกคนในห้องนอนของเราก็นั่งสามารถนั่งทำงานได้ ก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีที่นอนแล้วก็มีทีวีให้ดูด้วยโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกเราจะได้ไปแบบไปไวๆเร็วๆนะจ๊ะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวแอดมินกลับเข้าไปข้างในดีกว่าโอเคเข้ามาแล้วข้างในโอ้น่ารักเหมือนกันจ้าโอเคชั้นล่างของเราก็มีประมาณนี้ทุกคนก็เอาไอดีไปเดินได้แอดมินก็พาทุกคนไปดูชั้นสองดีกว่าเพราะว่าชั้นสองอะถ้าเราอยากขึ้นไปชั้นสองเราต้องออกมาข้างนอกเพราะว่าบันไดขึ้นไปชั้นสองของเรามันอยู่ข้างนอกนะคะทุกคนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าถ้าตรงไหนมันขึ้นไม่ได้ทุกคนก็กดกระโดดเอานะจ๊ะ โอเคทำไมมันขึ้นไม่ได้โอเค พอละ โอเคงั้นก็ถึงแล้วจ้าทุกคนโอ้โห หน้าบ้านของเราก็มีโต๊ะนั่งเล่นเหมือนกันค่ะนั่งเมามอยคุยกันสักไปหมดเลย โอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเข้าข้างในโอ้เข้าเข้าผิดที่ถึงแล้วข้างในชั้นสองของเราก็เจอโต๊ะรับแขกนะจ๊ะทุกคนโต๊ะรับแขกของเราก็ถ้าไม่หลับแขกก็ดูทีวีได้สามารถนั่งดูทีวีได้นะคะทุกคนเนาะโอ้โหเตียงเขาน้ำนั่งแล้วก็สบายที่สุดเลยโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินไปดูทีวี ต่อดีกว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งอ่านหนัง สีนะจ๊ะทุกคน ทุกคนก็สามารถนั่งได้ค่ะ โอเค อันนี้เป็นห้องนอนแน่ๆเลยใช่แล้วอุ้ยห้องนอนของเขาก็น่ารักเหมือนกันนะจ๊ะ โห น่ารักมากๆเลย ส่วนในห้องนอนของเขาก็มีโต๊ะอ่านหนังสือแล้วก็ระเบียงข้างนอกด้วย อันนี้เป็นระเบียงนอกบ้านนะคะ สามารถออกมาข้างนอกจิบกาแฟเบาๆหรือว่าออกมาชมวิวหรือว่ามาดูหลังบ้าน โอเค โอเคทุกคน บ้านของเราก็ห้อง ห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกดีกว่า โอเค ออกมาข้างนอกแล้วนะจ๊ะทุกคนต้องวิ่งโยตายแล้วตกบันได แอดมินลงผิดที่ตกบันไดแล้วโอเค โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตาม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย ถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า